เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโตชาแนล
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทอดลูกเดือยหรือว่าลูกเดือยทอดกรอบอร่อยเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้มาฝากทุกๆท่านค่ะการดับแรกเลยนะคะเราซื้อลูกเดือยมาก็จะนำไปล้างน้ำก่อนค่ะ ล้างประมาณสัก 3-4 ครั้งจนกว่าน้ำจะใสนะคะ ตอนล้างก็ขัดออกเบาๆด้วยค่ะ ค่ะพอน้ำใสแล้วเราก็จะเปิดน้ำให้ท่วมแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ5ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนค่ะ อันนี้ก็พักไว้ข้ามคืนแล้วนะคะจากนั้นก็จะมาล้างจนกว่าน้ำจะใสประมาณ 3-4 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ ขัดออกเบาๆด้วยนะคะ ให้น้ำใสแบบนี้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะเปิดไฟแรงเลยนะคะ พอน้ำเดือดก็เติมเกลือป่นลงไปก็ประมาณเศษ1/3ของช้อนโต๊ะค่ะเกลือป่นก็จะช่วยลดกลิ่นหืนหรือว่ากลิ่นสาบของลูกเดือยด้วยนะคะ จากนั้นก็จะหรี่เป็นไฟกลางแล้วนำลูกเดือยลงไปต้มเลยค่ะ แล้วคนเล็กน้อยนะคะจากนั้นก็ปิดฝาแล้วเปิดแง้มไว้ประมาณนี้ค่ะ จะต้มต่อด้วยไฟกลางอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะจากนั้นก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็แช่ในน้ำร้อนแบบนี้จนกว่าเขาจะเย็นหรือว่าประมาณสัก1ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะตักมาพักไว้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็จะเตรียมตากต่อนะคะถ้าใครมีถาดก็ใช้ถาดค่ะวันนี้ก็ใช้กระด้งนะคะ เกลี่ยให้ลูกเดือยเขากระจายตัวแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะนำไปตากแดดวันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะจะใช้เวลาตาก2วันค่ะ ค่ะวันหนึ่งผ่านไปนะคะเราก็จะมากลับด้านลูกเดือยค่ะ เกลี่ยเขากระจายตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เก็บพักไว้ก่อนค่ะวันรุ่งขึ้นก็ตากใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนี่คือตากวันที่2นะคะก็ตากจนกว่าเขาจะแห้งหรือประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะ วันที่2เราก็ตากครบ5ชั่วโมงแล้วนะคะลูกเดือยของเราก็แห้งดีแล้วด้วยค่ะ จากนั้นก็นำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางนะคะ เทสว่าน้ำมันร้อนหรือยังก็นำไม้เสียบลูกชิ้นลงไปจุ่มในน้ำมันแบบนี้ค่ะถ้าเกิดฟองอากาศก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วจากนั้นก็นำลูกเดือยลงไปทอดเลยค่ะ คอยคนแบบนี้ด้วยนะคะลูกเดือยเขาจะได้พองๆค่ะ แป๊บเดียวเขาก็จะขึ้นฟูแบบนี้แล้วนะคะ ใช้เวลาทอดก็ราวๆสัก3นาทีค่ะ ค่ะเท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ คอยเขาสะเด็ดน้ำมันด้วยค่ะ แล้วก็มาพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ ความจริงนี่เขาอมน้ำมันน้อยมากๆเลยนะคะ แทบไม่มีติดมือเลยค่ะ เกลี่ยกระจายระบายความร้อนด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ กรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เคี้ยวเพลินมากๆด้วยค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนต้องการความกลมกล่อมก็เติมเกลือป่นลงไปนะคะ ใช้เกลือเม็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ เติมเกลือป่นเสร็จแล้วเราก็เขย่าแบบนี้นะคะ แรงๆเลยค่ะ เกลือเขาก็จะได้ทั่วๆเม็ดลูกเดือยนะคะ เนี่ยค่ะ เกลือป่นเขาก็จะอยู่ด้านขอบของกล่องนะคะ เขาก็จะติดกับเม็ดลูกเดือยน้อยมากๆเลยค่ะ จะทำให้ไม่เค็มมากนั่นเองนะคะ ถ้าหากเราต้องการเก็บไว้ทานได้หลายๆวันนะคะ ก็เก็บใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะ รอให้เขาเย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดฝาค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูลูกเดือยทอดกรอบค่ะ รับรองติดใจแน่นอนเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ต้องลองไปทำดูนะคะ ถ้าหากใครไม่เคยทานถือว่าพลาดอย่างแรงเลยค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ